โอ้ยแจ๋วแจ๋วเรื่องไก่ก่อนยังไม่เห็นแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ยนู่นนู่นโยนอีกนู่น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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้เลยเลย
อะไรวะน่ะ เต่าเลย
ฮะมาแล้วมา โอ้ย มานี่นี่ เอาไปไหนแล้ว
ผ้าเกือบเปียกแล้ว ไม่โดน
ช่องมันใหญ่ สวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะออกไปลากหมึกนะครับมากับลูกชายสองคนนะครับ ครับเดี๋ยวรอติดตามกันไปดูนะครับว่าผลงานลากหมึกเราจะเป็นยังไงนะครับเราจะรอช่วง เดือนนะครับลากกลางคืน นะครับด้วยเรือกุ้งของเราด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปวิ่งไปอีกประมาณสักสองชั่วโมงนะครับไปเตรียมตัวกัน นะครับ นะครับรอจนกระทั่งมืดนะครับเดี๋ยวเราถึงจะปล่อย นะครับเราติดตามกันไปดูนะครับ อรอชมว่าผลงานเราจะออกมาเป็นแบบไหนมากับลูกชายนะครับ
เละเละเละ ทำไมเนี่ยต้อง ปลี่ยนเสื้ออีกแล้วนะ เปิดมาก็เลอะแล้ว
เฮ้ย ตายเลย แย่แล้ว
เออน่าจะใช่
ไปเร็วไม่ได้
ได้อยู่ ได้อยู่สายได้อยู่ สบายสบาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
ห้าเกือบเปียกแล้ว ไม่โดนว่า ขึ้นหน้าเรือเลย ขึ้นหน้าเรือเลย นู่นนะ
เอาไปเห็นนะ
อืมเอาออกข้าง
แล้ว เดี๋ยวกล้องนะ
ไม่โดนไม่โดน
เออ เรือแล้ว กล้องได้
เดี๋ยวยัง อยู่ตรงนี้
เนี่ย ก็วางยา
เห็นแล้วเนี่ย
มึกมึกมึก มาอย่าให้มันเข้าท้องเรือ
ไม่รู้เร็วจะรู้เร็ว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 
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ก่อนเดี๋ยวไม่เห็นแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ยนู่นนู่นรถอีกนู่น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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้เลยเลย
อะไรวะน่ะ
อะไรวะ
เต่าเลย
อ่ะมาแล้วมาแล้วมึกมึกมึก
โอ้ยมันไม่มันไม่เกาะมันไม่เกาะ
มึกตัวมาแรกเลยน่ะ
มันไม่เกาะ
ฮะ
มันไม่เกาะ
ปาด
โอ้ยนั่นหมึกแล้วน่ะ
มึก
โอ้โคตรใหญ่เลย
นู่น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 
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะสาว
ตัวใหม่เอาตัวใหม่กุ้งกุ้งกุ้งเก็บกุ้งด้วย
สายตึงมาก่อน
ว้าพี่พ่อโอ้ โหแล้วนะ
มันไม่เกาะมันไม่เกาะ
สอบสอบ สอบแล้วมันขอมใหญ่ก็ไม่รู้น่ะ
อุ้ยอุ้ย
สอบ สอบป่ะ
ตึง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 
สอบได้ไหม
ตึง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 
แตะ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 
ดึงดึง ดึงอยู่ดึงอยู่มันดึงอยู่
อยู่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 ค่อยค่อยค่อยลากมาลากมานี่มานี่มานี่ลากมาทางนี้ออกข้างข้างออกข้างข้าง อย่ายกอย่ายกเอ้ย
เฮ้ยนี่คนละตัว
ฮะ
นี่คนละตัว
เออ
มันยังมีดึงอยู่
นู่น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 ไปนู่นแล้วนู่น
เฮ้ยทำไมมันอยู่ข้างล่างนั้นน่ะ
แต่เกียร์แต่เลียเกียร์ยันยันคันเกียร์ไป ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย ไม่เห็นเอาไปกัน ไป
ดีกว่า
ไปเลย เข้าใกล้หรอก
ไปเรื่อยๆ
ร้อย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  ปั่นปั่นนะ ปั่น
ยังยัง
เกียร์เกียร์เฉยๆตัวยังไม่ได้น้ำหนัก
ยังพอยังพอ
เรื่องแรงหน่อยนี่ตัว
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะโอ้โหหนูสาวว่าจะปลดเกียร์ไปต่อแล้วสาวฟบฟบฟบเลย
เกียร์ที่โดดลงไปเอาร้อนแก่ใหญ่
เรื่อยๆ ตัวหนักหนักหนัก หนักหนักหนักมีน้ำหนัก
ปากก่อน ค่อยปล่อย
หนัก หนักหนัก กันตัวไหนเนี่ย
ห้อง ห้องมันใหญ่
อืมถูกแล้ว
แล้วมันก็มีไฟเลี้ยง
มันตายสักตัว
ห้องเรามันใหญ่ เพราะน้ำเย็นอ่ะมันช่วยได้เยอะดิ
ใช่ ไซส์ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
พ่นขี้แล้ว
พอรู้ว่าจะถ่ายแล้วก็
พ่นขี้ มันไหลนะมันไหลมันไหลตัว
โอ้โห
เรารอดูนะลูกเนาะ
เออรอดูผลงาน รอดูเช้าหน่อย
ปื้อ เอาแล้วลูก เป็นไงภูมิใจไหม
ถูกใจ
อืม รอลุ้นในคลิป โอ้ยดูดิ
ใหญ่เนาะ
ทั้งนั้นเลยมีแต่หมึกทั้งนั้นเลยดำปื้อดำปื้อเลย
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ไปเลยไปเลย ปั๊บ